สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนาสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมในช่อง ลาว พารวย channel นะครับวันนี้ก็พบกับแนวทางของลาวพัฒนาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันสิบแปด นะครับ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลไปที่ เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับมาที่เลขเบิ้ลนะครับ ถ้าในชุดนี้ของเราก็ จับคู่กันมานะครับเลขสี่ตัวนะครับแต้ม มาที่แต้มเจ็ดนะครับนะสำหรับชุดแต้ม ก็มีหลุดแค่งวดเดียวนะครับนะที่เหลือก็ เดินยาวเลยนะครับนะแต้มนะครับ ก็ใช้ได้นะครับกับเลขชุด สี่ตัวเรานะครับมีหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะครับนะ ที่เหลือก็ เริ่มเดินยาวมานะครับ งวดที่ผ่านมาจับคู่ไม่เข้านะครับ ชุดใหญ่นะครับชุดเต็มนะครับ ตัวนี้ หลุดนะครับนะ ชุดนี้หลุดนะครับชุดนี้ แอดมาปรับ เป็นเลข เรียงกันเลยนะครับนะถอยหลังเรียงลงมานะครับ ก็ แต่ชุดนี้ยังเดินดีนะครับเดิน เข้ามาตลอดนะครับแต่ว่า หาตัวจับคู่มันยังไม่ได้นะครับ รอบที่ผ่านมาก็ชุดนี้มาที่เลขเจ็ดนะครับมาเลขเบิ้ลนะครับ ในชุด สองตัวหลุดนะครับ ตัวนี้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับวันที่ผ่านมาเข้า ทั้งคู่นะครับ รอบนี้สามกับสี่นะครับมันก็จะมาชนในชุดนี้นะครับนะ แต่ถ้าชุดสี่ตัวฝั่งนี้ก็คือ ได้สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้าแล้วก็ ที่มี เอฟ ซี ท่านชี้แนะมานะครับก็คือสูตรนะครับที่เข้าหนึ่งแปดเนี่ยนะครับ ของเราจริงๆแล้วบวกได้สาม สี่ ห้า หกนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับแต่ว่าแอดไปลงเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็เลยจับคู่มาที่หนึ่งแปดนะครับนะก็ ไม่เป็นไรครับนะผ่านมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า ไม่รู้มาจากไหนครับนะจำไม่ได้แล้วนะครับสูตรมันเยอะเกินไปนะครับก็ ถือว่าเรา มั่วเข้าแล้วกันนะครับนะมาที่หนึ่งแปดนะครับงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสี่เนี่ย จับคู่ไม่เข้านะครับพอมาที่เลขเบิ้ลนะครับ รอบนี้ถ้า ชุดนี้นะครับชนกัน ถ้าชน ในสี่ตัวนะครับ มันก็จะมีศูนย์กับ แปดนะครับนะ ถ้าจะเราจับเป็นเลขเด่นนะครับมันก็จะมีชนศูนย์ ในชุดนี้นะครับ งั้นแอดว่าถ้าในกลุ่มนี้ศูนย์ก็น่าจะเด่นพอสมควรนะครับ นะ ศูนย์กับแปดนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับท่านที่ชอบ เลขสองตัวนะครับนะ ในชุด สามตัวนะครับงวดที่ผ่านมา เลขเจ็ดเนี่ยมันมาเลขเบิ้ลนะครับ กลุ่มนี้หลังจากหลุดมานะครับสองงวดติดนะครับ ก็เมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็มาเดินที่เลขหนึ่งนะครับ นี่เดินที่เลขหกนะครับเลขหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้มาที่เลขเจ็ดนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งมาตัวชนนะครับนะจับคู่ไม่เข้านะครับ รอบนี้ก็ลองดูครับ ถ้าท่านใดชอบมีเลขกลุ่มสามตัวนี้นะครับ ก็ยังเดิน พอเป็นแนวทางได้อยู่นะครับรอบนี้มันจะ นี่ครับสาม สี่ ห้านะครับ กับสาม สี่ ห้านะครับมันชนกันสองสูตรนะครับ มันก็จะเด่นเยอะสุดก็น่าจะเป็นเลขสามนะครับ ถ้า เราจะวิเคราะห์ในสูตรนี้นะครับ ก็ลองดูครับตัวนี้ก็มีติดศูนย์นะครับนะเจ็ดเก้าศูนย์ก็มีศูนย์ให้เห็นอยู่นะครับ ถ้าท่านใดชอบ ในชุดสามตัวฝั่งนี้นะครับหลุดมาสองงวดนะครับติด วันศุกร์มาเข้าที่เลขหนึ่งนะครับวันจันทร์ก็ลองดูครับหรือจะมาเลขเบิ้ลอีกนะครับ ถ้าเบิ้ลก็ในกลุ่มนี้นะครับ จับคู่กันนะครับ แอดก็จะชนให้สองสูตรนะครับรอบนี้ อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าชนแล้วตัวเลือกก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ชุดสิบหกตัวนะครับ สาม สี่ ห้า หกกับสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับแอดว่าเด่น อีกชุดหนึ่งมันมีเด่นที่เลขห้านะครับกับศูนย์นะครับนะ ของเรามันไม่มีเลขแปดนะครับถ้าจะมาเด่นในชุด แปดกับศูนย์ชุดนี้นะครับ นี่ครับของเรามันไม่เลขแปดไม่มีนะครับ เลขแปดไม่มีในกลุ่มนี้นะครับนะแอดก็เลยจับไปเป็นเลขห้านะครับ หรือท่านใดจะเอาเลขสามก็สามก็สี่ก็ลองดูนะครับนะนี่ครับ จับคู่แล้ว ก็เข้าอยู่ทั้งหมด สิบหกชุดนะครับตัดแต้ม ของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชุดเลยนะครับนะ ตัดแต้มแล้วนะครับแต้ม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เรา เอาเลขที่ติดในเลขสี่ตัวเรานะครับนะมีห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ ของเราไม่มีเลข เจ็ด ไม่มีเลขแปดนะครับ ไม่มีเลขเจ็ดไม่มีเลขแปดนะครับมีแต่เลขศูนย์กับเลขห้านะครับแอดก็เลย ชนที่ข้อแต้มในกลุ่มนี้นะครับนะห้า ศูนย์ หก ศูนย์นะครับกับสอง ห้ากับหนึ่ง ห้านะครับ ก็ลองดูครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ได้เลข สี่ชุดนะครับ ในกลุ่มเลขสามตัวเอามาชนให้ดูนะครับ สามตัวในชุด ชุดแรกนะครับนะ ชุดนี้นะครับแอดคิดว่าเลขมันชนกันแอดก็เลยจับ เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับก็เลยจับชุดสาม สี่ ห้ากับเจ็ด แปด เก้ามาชนกันนะครับ ก็ลองดูครับ ได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับเด่นที่เลขสามนะครับในกลุ่มนี้นะครับ จับคู่ทั้งหมดเก้าชุดนะครับตัดแต้มแล้ว รอบนี้ เข้าแต้มแค่สามชุดเองนะครับนะเจ็ด สาม สี่ เจ็ด สี่แล้วก็แปด สามนะครับ แปด สาม ถ้าเรา เอามาติด ในกลุ่มนี้นะครับ ที่เป็นปักหลักแอดก็จะวางที่ เจ็ดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ เจ็ดกับแปดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ ก็จะได้กลุ่มนี้นะครับสามตัวนะครับ อ่าสามชุดนะครับ สาม เจ็ด สี่ เจ็ดแล้วก็สาม แปดนะครับ เนี่ยชอบที่เลขสามนะครับก็จะเน้นไปที่ สาม เจ็ดกับสาม แปดนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับ เลข เก้าชุดนี้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับตรงนี้ชนแค่สามตัวนะครับสามกลุ่มนะครับเอ่อสามชุดนะครับ หรือท่านใดจะชอบ นี่ครับเลขเก้าสามกับเจ็ดห้าเนี่ยค่อนข้างจะดังครับเก้าห้านี่ครับ ก็ลองดูครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวให้ชมชุดเต็ม ก็คือชุดนี้นะครับ ก็จะไปคนละทางนะครับชุดนี้ก็จะมาเน้นที่เลขศูนย์นะครับ นี่ครับศูนย์ ก็จะติดกลุ่มนี้นะครับสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์นะครับ แต่ที่เขาแต้มก็มีห้าศูนย์กับหกศูนย์นะครับ ท่านใดจะชอบ ชุดนี้ก็ติดสามตัวนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสามนะครับ ก็มีเลข เด่นอยู่นี่ครับเลขดังๆนะครับสำหรับรัฐบาลไทยก็จะมาในกลุ่มนี้แหละครับนะ เสร็จจากลาวพัฒนาเดี๋ยวจะ นำเสนอคลิปของรัฐบาลไทยต่อเลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินมาต้องใช้ทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ